อันนี้ก็จะเป็นพวกไม้ไผ่อัด1 มิล 1 มิลนี้ก็ส่งให้กับพี่ๆเขาอะเนาะ สต็อกเสียอันนี้ก็ส่งให้กับไป แถวแถวกาญจนบุรีครับเนี่ย ม้วนหนึ่งก็จะมีอยู่ที่ประมาณสัก10 แผ่นนะครับผมนี่นะ พี่ๆคนไหนที่ว่าอยากจะเป็นตัวแทนหรือว่าอันนี้เป็นชนิดเดียวที่ว่าผมจะส่งทางพัสดุให้เนาะ พี่ๆเขาจะเก็บเงินปลายทางก็มีอยู่นะครับนี่นะ กับหมายที่ว่าถ้าจะเอาไปจำหน่ายก็ไปอีกเรทหนึ่งได้อย่างเงี้ยเนาะ ราคาซื้อตั้งแต่คันกระบะคัน6 ล้อ10 ล้ออย่างเงี้ยครับผม อยู่ที่ว่าพี่ๆเขาที่ว่าจะมาเอา ไปเป็นตัวแทนจำหน่ายได้ครับผม เนี่ย ม้วนหนึ่ง10 แผ่นบางคนก็ไม่ต้องม้วนนะบางคนก็จะเอาไปรูปแบบนั้นเลยอย่างเงี้ยครับผม กับการทำพวกไม้ไผ่อัดนะครับ ขนาด1 มิลนะครับผม